มาถึงเรื่องของการส่งเสริมการอ่านนะคะล่าสุดค่ะมีผลสำรวจออกมานะคะ
ค่ะ
ว่าคนไทยนั้นอ่านหนังสือถึง88%แต่ว่าสิ่งที่ต้องตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเนื่องจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับคนไทยมากขึ้น
ค่ะ
ทำให้คนอ่านหนังสือแบบเล่มนั้นน้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะผู้ประกอบการหนังสือเล่มจึงต้องหาทางปรับตัวค่ะ ซึ่งจากเดิมนะคะมุ่งเน้นว่าคนไทยอ่านหนังสือปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นการที่กำหนดจุดว่าผู้บริโภคหรือว่าคนที่อ่านหนังสือนั้นมีพฤติกรรมการอ่านหนังสือแล้วก็ซื้อหนังสือแบบใดแทน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พฤติกรรมการซื้อหนังสือของคนไทย กลายเป็นประเด็นสำคัญที่วงการหนังสือให้ความสนใจ ในฐานะที่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการอ่าน สมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย จึงได้ร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาสังคมและธุรกิจ รวบรวมข้อมูลผู้บริโภคทั่วประเทศ เพื่อนำมาวิจัยเชิงสังคม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการวิจัย ซึ่งไม่ได้มุ่งเพียงแต่หาว่าคนไทยอ่านหนังสือปริมาณเท่าไหร่ แต่มุ่งหาแนวทางการปรับตัวว่าผู้บริโภคอ่านหนังสือแบบใด เพื่อที่จะผลิตหนังสือที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น
การสำรวจในวันนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากทุกครั้งคือว่าการสำรวจในวันนี้ที่เราทำมาครั้งนี้เนี่ย ทำเพื่อสำรวจให้คนในวงการหนังสือเรานั้นได้ปรับตัว ในอนาคตว่าเราจะทำอย่างไร ผมจะเรียนว่าเป็นการสำรวจเชิงพฤติกรรมการอ่านหนังสือ เป็นการสำรวจทางสังคมครับ ซึ่ง คนทำหนังสือเองก็จะได้รับประโยชน์จากการสำรวจในวันนี้ว่า จากนี้ไป จะเดินมาอย่างไร
ขณะที่กรรมการสมาคมผู้จัดพิมพ์ยอมรับว่า ในการวิจัยดังกล่าว ใช้การเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งเป็นประชาชนอายุตั้งแต่ 15 ถึง 69 ปี กว่า 3,400 คนทั่วประเทศ โดยกระจายออกเป็นภูมิภาคละ 2 จังหวัด รวมทั้งสิ้น 12 จังหวัด เพื่อศึกษา 5 ประเด็นสำคัญ คือ คนอ่านอ่านอะไร คนไม่อ่านมีจำนวนเท่าไหร่ ใครบ้างที่อ่านหนังสือ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊กและอินเทอร์เน็ตมีผลกระทบต่อพฤติกรรมการอ่านหรือไม่
ครั้งนี้เนี่ยเราทำผลสำรวจนะคะในกลุ่มคนที่เป็นอายุ 15 ถึง 69 ปีนะคะแล้วก็ จำนวนตัวอย่างเนี่ยนะคะ 3,432 คนนะคะจริงๆแล้วอยากบอกว่านะคะว่าเราทำสำรวจครั้งนี้เนี่ยนะคะเราต้องการอยากรู้ว่าพฤติกรรมของคนอ่านหนังสืออ่านอะไรนะคะทีนี้ 1 อ่านอะไร 2 ไม่อ่านเท่าไหร่นะคะ 3 คือใครบ้างนะคะที่อ่านนะคะ 4 อีบุ๊กมีผลต่อการอ่านไหมนะคะ 5 อินเทอร์เน็ตมีผลต่อการอ่านไหมนะคะ
จากการวิจัยพบว่า88%อ่านหนังสือ ส่วน12%ที่ไม่อ่านหนังสือให้เหตุผลว่าไม่อ่านเพราะไม่มีเวลา ไม่อยากอ่าน และสายตาไม่ดี ขณะที่ระยะเวลาของคนไทยในการอ่านหนังสือเฉลี่ยที่ 46 นาทีต่อวัน โดยคนที่อ่านหนังสือมากที่สุด คือกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่า 20 ปี ใช้ระยะเวลาอ่านอยู่ที่ 49 นาทีต่อวัน และค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ในคนที่มีอายุสูงขึ้นตามลำดับ ส่วนประเภทเนื้อหาที่ชอบอ่านมากที่สุด คือการ์ตูนนิยายภาพอยู่ที่34.4%แซงหน้านวนิยายที่เคยอยู่อันดับสูงสุดเมื่อ 2 ปีก่อน นอกจากนี้ยังพบว่าอีบุ๊กยังมีตลาดขนาดเล็กเมื่อเทียบกับตลาดหนังสือเล่มที่เป็นกระดาษ ทว่าอินเทอร์เน็ตกลับมีผลกระทบต่อการอ่านอย่างสูง โดย 2 ใน 5 ยอมรับว่าการใช้อินเทอร์เน็ตมีผลทำให้อ่านหนังสือเล่มน้อยลง และคนไทยกว่า71%ใช้อินเทอร์เน็ตเกือบทุกวัน